มิ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้ปรินิพพานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงเก้า กราบถวายความเคารพ พระแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์เกิดกิติคโรผู้เป็นประมุขเป็นประธานเจ้าสำนัก พระเถรานุเถระทั้งสองฝ่ายด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมเนคขมจารีเนคขมจารีผู้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมผู้มนุษย์ขาวขาว ขอพลงองค์มือไว้ ตั้งใจฟัง โอกาสดีวันนี้อาตมาภาพได้รับฉันทานุมัติจากคณะสงฆ์ผู้ทำหน้าที่เปิดบ้านให้เป็นวัดเปิดวัดให้เป็นบ้านเปิดสถานการบุญ ให้เรามาเก็บเกี่ยวอาสาระธรรม วันนี้ก็มีการแสดงมีการสดับเบื้องต้นก็บอกอานิสงส์ก่อนแล้วกันในการฟังธรรม พระบรมศาสดาบอกว่าได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังอานิสงส์ของการฟังธรรม ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง ทำทำสิ่งที่เคยฟังแล้วให้แจ่มแจ้ง บรรเทาความสงสัย ทำความเห็นให้ตรงจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส